โอ้ย
เสียความรู้สึกเอามาหาจับมือมา
เอาไปให้อันนี้ไปห่อเอาไปใส่โลดเอาเบิดไหมนี่น่ะ
เมื่อนี่แหละเดี๋ยวปืนคายไว้อยู่นี่
นี่น่ะตรงหันคือบ่เอาน่ะตัวดุมมันนะ
จะเอานั่นเด้ก็จะ
เอาถอยไปตูดไป จำอายได้น้ำผู้มาส่งข่าวให้มาคู่เคียงข้าง เอาก็เลือดถุงหนึ่งนี่มาเอาจ้ะ
ว่างไว้ตรงนี้วะ
เออได้สิว่างอยู่
ที่ไปไหนก็มันเอา โอ้ย กินอันนี้
นางบนราคาไอ้ได้พี่น้องเอ้ยห่อ เขาเจ้าคือบ่กินน้ำพอ
ลืม เอามัดก็เถอะ สะอ้อนมันหลาย
นั่งพี่น้องเอ้ยนั่งมัด นั่งคะเรียกว่าบรรยากาศบนมุมสูงให้เบิ่งโอ้
มันมัดหนังมัดอย่างดีเนาะ
มันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง คักก็ปีนั่นเนาะคักก็ปีพ่อมานะพ่อใหญ่
เออปีนั้น
ปีพ่อมายังบ่ซ้ำนั่นปีพ่อใหญ่น่ะ
ปีนั้น
ปีพ่อใหญ่พรมาบ่ซ้ำปีนี่น่ะคักอีดีน่ะ แล้วก็เป็นสองรอบรอบสามคนนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ รอบแรกที่ว่าจะฮ้อนเด้ได้ไปให้งานศพลุงนั่นน่ะ กินน่ะ
โอ้ย
รอบสองก็แจกพวกพี่น้อยกิน รอบสามนี่ล่ะหลายคักอีดีพี่น้องจ๋าเพราะหยังเป็นหยังคือเป็นตลอดเนาะพ่อใหญ่แล้วสิเอาน้ำหดแต่พี่น้องหดต้นมันหดโคนน่ะ หดโคนน่ะก็ อันแล้วก็หดใบพร้อม โอ้ยเบิ่งแน่หมองมัด นี่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องว่ะแม่นบ่ได้ห้อยละมัด โอ้ยนี่ว่าอยู่บนพื้นเห็นบ่ อยู่พื้นนี่พี่น้องอยู่พื้นนี่ใส่เบิ่ง นี่
เฮ้ย
แม่นเบิดนี่ว่างนี่แม่นเบิดนี่พ่อใหญ่สิห่อให้เบิดเลยบ่ได้ดอกเพราะว่า ห่อให้มันทิ่มลงหันบ่เป็นหยังดอกพอ เพราะหยังมันสิได้กินมันสิได้บ่ขายมันนอนอยู่กับผันแห้งหน่วยใหญ่ไว้มันบ่ได้ห่อยนะ ตั้งกับพื้นเนี่ยนะ
ตัดเถอะเข้าไปไม่ได้
ตัดตัวตัดเอาไว้ไว้มันออก
กินเงินเป็นนี่นะกินนี่
ตัดลง
ไปยืนหมดนู้น ก็จะได้ขึ้นไปอยู่
ทับไปเถอะให้ไต่ที่มันจะยกขึ้นน่ะก็ตัดมัดเอาโลดพอเอ้ยพอหยังต้นนี้งามเขาได้เด้มันสิใหญ่ไว้พอหยังมันบ่ได้ห่อยคือหมู่น่ะ
โอ้โห
มันนอนกับพื้นเนี่ย
โอ้ย
เฒ่าแต่ยังไปจะถีบเด้ กวยรวยลงหันอยู่ยากเด้พอใหญ่เอ้ย
โอ้ยหลายวัยแล้วทีนี้เอ้ย
ก็มันหลายกันยังมันเอาค่ากางเกงอ่ะแต่มันไปห่อข้างหลังนี่ก่อนมันจังสิสุดมันจังบ่หล่น
ต้องห่อมาทางนาก่อน
เอาแล้วแต่สาเอาตามใจคนห่อ บ่น้ำลายก็บ่ได้สิกัดคอพี่น้อง
ดูให้หอม
เสียยังว่าสิหาหม่องห่อสิเอาจุดไหนก่อนก็ยังว่าดิ เสียหม่องไหนก่อนพี่น้องบอกมาเนี่ย มาตอนไหนก่อนเนาะมาตอนไหนก่อนนี่
อันนู้นเอาไม่ถูกตรง
มื้อวานน่ะทางนั้นพี่น้องจะห่อทางนั้นเนาะ
โอ้ยที่ล่วงไหมนี่
นะอย่าไปเหยียบสะทีบนะจะไปทิ่มขาลงแห้งเอาเด็กน่ะตูดไปเถอะ เจ้ากวยรวยลงเด้มันบ่มีของไม้แห้งอ่อนๆนึงน่ะ เออเอาเด็กน่ะเถอะไปเออนั่นละ มื้อวานนี่ห่อทางพุ่นเนาะสิเอาลงให้เบิ่งจ้ะมื้อนี้มาห่อทางนี้จ้ะผม
โอ้ย
อันพุ่มเนี้ยออกไปแล้วนี่นึงนี่ ประมาณจักโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ โคตรโพน่ะบ่ได้ฉีดเด้บ่ได้ฉีดยา เพราะหยัง เพราะว่าเฮากินเองเนาะพี่น้องเนาะสิฉีดไปเฮ็ดหยัง จับมาก็กินหลายๆเลยจ้ะ
โอ้ย ถูกถูกถูกมีรวมไหมเนาะ
นั่งลงนะพอนั่งลงเดี๋ยวสิยับไปไรติพอ
นะโอ้
นั่งนี่ อันเนี้ย
โอ้โอ้คิดดี
มันได้ไปได้ก็มัดมันได้ไปได้หน่อยๆเด็กก็มัดลูก แล้วเก็บถิ่มพี่น้อง เก็บถิ่มเพราะว่ามันอันนั้น มันหลายน่ะจ้ะ มันหลายปุ่มหนึ่งมันมี10กว่าลูกจังซี่ก็เหลือไว้4ลูก5ลูกจังซี่จ้ะพี่น้องจ้ะที่เหลือก็เอาถิ่มมันหลายอยู่บ่ได้เสียดายดอกค่ะพี่น้องมึงเนี่ยแล้วเก็บถิ่มผลบักหลายหนึง ตัดถิ่มเลย
โอ้ยก็มาเขาเลยพ่อแล้วนี่
เบิ่งพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แม่นเป็นสุดเด้มันมีเป็นสุดอันนี้สุดนี่ต่างหากนี่มันก็น่าออกดอกอยู่ อันนั้นสุดสองจะน้อยๆน้อยๆเล็กๆนี่จ้ะอันนี้สุดแรกนี่ มันเป็นสามสุดเลยจ้ะนี่เห็นบ่นี่นี่สุดแรกเห็นบ่หน่วยใหญ่โปตะเปะอยู่ <coughs> ฟังนี่จ้ะ แล้วว่าสิลงไปพาไปเบิ่งจ้ะต้นนั่นจ้ะ ต้นติดกันนี่จ้ะ อันนี้ต้นที่สองจ้ะอันนี้ต้นนี้จะใหญ่จ้ะใหญ่บ่ค่อยบานแห้งปานใดจ้ะแต่กรอบจ้ะ อันนี้กรอบเนื้อบ่แน่นจ้ะแต่กรอบ ส่วนอีต้นกิ่งนี่ที่ห่อเดียวนี่เนื้อแน่นจ้ะกรอบจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้ะได้พาไปลงทางด่างเนาะจ้ะเนาะไปชมทางด่างที่ว่าพ่อใหญ่เรามัดแล้วเก็บถิ่มจ้ะ ถิ่มลงมาเพราะหยังถิ่มลงมาเพราะว่า ให้มันไอ้นั่นเนาะจ้ะเนาะให้ มันบ่งำกันนะดูมันสิจิ้งกินอาหารกินกันจ้ะ
โอ้หลายวันเลย
ต้นที่สองจ้ะนี่ จ้ะ ต้นนี้จ้ะ ต้นนี้มันกับบ่รกปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าหน่วยใหญ่ส่งเพี่ จ้ะ ก็บ่ดกคักปานใดดอกจ้ะแต่ว่า แต่หาตั้งแต่ออกดอกต้นนี้นะ หาแต่ออกดอกสู่ต้นนั้นบ่ได้จ้ะ พูดถึงว่ามันก็ถึงว่านี่ พ่อใหญ่เอ้ยเรื่องของเรื่องที่ว่าแมงวันทองมันมาตอมนี่มันไม่ดอกไม้เกาะกลางเนาะ จะว่าบ่ พ่อใหญ่แล้วอัน แล้วโยนแล้วเก็บลงถิ่มที่ไม่ได้แล้วห่อเพราะหยังเพราะว่า บางทีพุ่มหนึ่งมันมี10ลูก 6 7ลูกจังซี่ก็เหลือไว้จะหาลูกสี่ลูกเนาะเนาะ
หมดนั้นเลยเด้
เพีย เกาะทั้งกลาง พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบแบบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งอย่าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพอกินว่างเนาะบางทีคลิปไปว่าเขาคงจะได้หนุ่มเรื่องเก่าหนาแต่จะเจ็บอย่าไข่เมื่อใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีค่ะตกลงมาแล้ว เอา
เดี๋ยวเอาขึ้นมาผมไปอยู่
เอาโน่นขึ้นไปแล้ว
ที่เรียนไว้